ในโลกแห่งการทำงานที่มีการแข่งขันสูงขึ้นทุกวัน คนที่ล้มแล้วลุกขึ้นมาได้เท่านั้นจึงจะก้าวต่อไป โจ วิศวกรหนุ่มวัย 30 ปี ที่ชีวิตกำลังติดอยู่ในมุมมืดของความสิ้นหวัง เขาต้องหางานท่ามกลางเศรษฐกิจที่ซบเซา ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มิหนำซ้ำเขายังถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่จะเป็นจุดจบของเขา หรืออาจจะเป็นเส้นทางใหม่ที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เรามาฟังไปพร้อมกันค่ะ แสงแดดอ่อนๆ ลอดผ่านหน้าต่างบ้านหลังเก่าเล็กๆ บรรยากาศภายในบ้านเต็มไปด้วยความหมองหม่น โจ หนุ่มวิศวะวัย 30 ปี ที่กำลังตกงานและหางานทำไม่ได้ จากภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซา เขานั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร สีหน้าเคร่งเครียด มือของเขาถือกระดาษสมัครงานหลายใบ แต่ละใบถูกปฏิเสธ กระดาษบางแผ่นยับยุยี่เหมือนผ่านการกำมาแล้วหลายครั้ง เขาจ้องมองมันด้วยสายตาว่างเปล่า ราวกับมองดูอนาคตของตัวเองที่ยังไร้ทิศทาง ทำไมกันนะ อุตส่าห์สมัครไปตั้งหลายที่ ทำไมไม่มีที่ไหนรับเราเลย เขาวางกระดาษลงบนโต๊ะอย่างหมดแรง เอนหลังพิงพนักเก้าอี้ ถอนหายใจยาว ในขณะที่โจกำลังนั่งครุ่นคิดถึงชีวิตของตัวเอง แม่ของโจก็เดินออกมาจากครัว ถือน้ำแก้วอุ่นๆมาวางไว้ตรงหน้าโจ สีหน้าของแม่เต็มไปด้วยความห่วงใย เธอสังเกตเห็นท่าทางอ่อนล้าของลูกชายมาหลายวันแล้ว เธอนั่งลงข้างๆโจ ยิ้มบางๆอย่างอ่อนโยน และพูดกับโจว่า โจลูก แม่เห็นลูกเครียดมาหลายวันแล้ว เป็นอะไรหรือเปล่า โจไม่ตอบ เขาเพียงแค่หยิบกระดาษสมัครงานขึ้นมาพลิกดูอย่างช้าๆ ก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง ผมไปสมัครงานมาหลายที่แล้วแม่ ไม่มีที่ไหนเรียกเลย บางที่ก็เงียบ บางที่ก็ตอบกลับมาว่าผมไม่มีประสบการณ์ ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้ว น้ำเสียงของโจสั่นเล็กน้อย ดวงตาที่เคยมีประกายแห่งความหวัง ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความกังวลและความรู้สึกสิ้นหวัง แม่จับมือโจเบาๆ และปลอบใจโจ แม่เข้าใจนะลูก มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ความล้มเหลวแค่วันนี้ มันไม่ได้หมายถึงว่าลูกไม่มีคุณค่านะ อดทนหน่อยนะ โจนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดออกมาช้าๆ ราวกับกำลังสะท้อนถึงความรู้สึกของตัวเองออกมาเป็นคำพูด แต่ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าเลยแม่ เหมือนผมพยายามเท่าไหร่ก็ไร้ประโยชน์ แม่มองหน้าโจ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ ก่อนจะยิ้มให้อย่างอบอุ่น เธอลูบมือโจเบาๆอย่างปลอบโยน แล้วพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ลูกจำไว้นะ คนเราจะล้มเหลวจริงๆก็ต่อเมื่อเราหยุดพยายาม โจเงยหน้าขึ้นสบตาแม่ คำพูดนั้นเหมือนจุดประกายบางอย่างขึ้นในใจของเขา แม้จะยังรู้สึกท้อแท้ แต่ก็ยังมีบางอย่างในหัวใจของเขาที่เริ่มเปลี่ยนไป เขามองดูใบสมัครงานตรงหน้าใหม่อีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ด้วยความสิ้นหวัง แต่มันคือความมุ่งมั่นที่เริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้ง ณ ร้านกาแฟ เสียงกระดิ่งหน้าร้านดังขึ้นเบาๆ เมื่อต้นเดินเข้ามาในร้านกาแฟบรรยากาศอบอุ่น กลิ่นหอมของเมล็ดกาแฟคั่วลอยอบอวลในอากาศ ผู้คนรอบข้างกำลังพูดคุยกันเบาๆ บ้างก็นั่งทำงานอยู่กับโน้ตบุ๊ก ต้นมองหาเพื่อนของเขา ก่อนจะเห็นโจนั่งก้มหน้าอยู่ที่โต๊ะมุมร้าน ท่าทางของเขาดูซึมเศร้า และเต็มไปด้วยความกังวล ต้นเดินไปสั่งกาแฟสองแก้ว แล้วตรงไปหาโจ ต้นวางกาแฟลงตรงหน้าโจ ก่อนจะนั่งลงตรงกันข้ามกับโจ มองดูสีหน้าที่ดูเหนื่อยล้าของเพื่อนด้วยความเป็นห่วง เฮ้ยโจ หน้าเครียดแบบนี้อีกแล้ว ฉันว่าแกมีอะไรแน่ๆ บอกมาเลยเพื่อน โจเงยหน้าขึ้นช้าๆ ถอนหายใจหนักๆ ก่อนจะพึมพำออกมา ก็เรื่องงานนั่นแหละต้น ไม่มีที่ไหนรับเราเข้าทำงานเลย ต้นขมวดคิ้ว เขาเคยได้ยินโจบ่นเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้ว แต่วันนี้ดูเหมือนว่าโจจะหมดกำลังใจมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา แล้วนายลองพัฒนาตัวเองดูหรือยัง โจขมวดคิ้วขึ้นเล็กน้อย มองหน้าต้นอย่างไม่เข้าใจ หมายความว่ายังไง ต้นยกกาแฟขึ้นจิบก่อนจะวางลงแล้วยิ้มเล็กๆ นายสมัครแต่งานที่ต้องใช้ประสบการณ์ แต่นายไม่มีประสบการณ์ นายลองหางานที่จะพอเริ่มต้นได้ก่อนไหม หรือไม่ก็ไปลองฝึกอะไรเพิ่ม จะได้มีอะไรเสริมโปรไฟล์ของตัวเองไง โจนิ่งไป คำพูดของต้นทำให้เขาคิดตาม เขามัวแต่โฟกัสที่การหางานจนลืมไปว่าตัวเองอาจจะต้องปรับปรุงอะไรบางอย่าง เขานั่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าเบาๆ อืม ใช่ เราก็เอาแต่สมัครงานซ้ำๆ โดยไม่พัฒนาตัวเองเลยสินะ ใช่ ใช่แล้วโจ แล้วก็อย่าไปมองว่าการที่เราไม่ได้งานเป็นความล้มเหลวนะ แต่มันคือโอกาสนะโจ มันคือโอกาสที่จะทำให้เราได้พัฒนา โจเงยหน้าขึ้น สายตาเริ่มมีประกายแห่งความหวังอีกครั้ง คำพูดของต้นทำให้เขามองเห็นสิ่งที่เขาพลาดมาโดยตลอด เขาไม่ได้ไร้ค่า เขาแค่ยังไม่ได้เตรียมตัวให้พร้อมเท่านั้นเอง โจสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เขาเริ่มค้นหาคอร์สเรียนออนไลน์ และงานที่สามารถเริ่มต้นได้โดยไม่ต้องมีประสบการณ์มากนัก วันนี้เขาอาจจะยังไม่ได้งาน แต่เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะไม่หยุดพัฒนาตนเอง 2 เดือนต่อมา บรรยากาศยามบ่าย แสงแดดอ่อนๆ ส่องผ่านผ้าม่านบางๆ ในห้องนั่งเล่นของโจ โต๊ะเล็กๆเต็มไปด้วยสมุดจดบันทึก โน้ตบุ๊กที่เปิดหน้าจอคอร์สเรียนออนไลน์ โจนั่งอยู่บนเก้าอี้ จ้องมองหน้าจอด้วยสายตาอย่างตั้งใจ เขากำลังฝึกทำโปรเจกต์ตัวอย่างตามบทเรียนที่ได้เรียนมา เขาขยับเมาส์แก้ไขโค้ดและจดโน้ตลงสมุดด้วยความมุ่งมั่น เราเริ่มเข้าใจอะไรขึ้นเยอะเลยแฮะ โจพูดกับตัวเองอย่างใจเย็น และเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น โจสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์มาดู เบอร์ที่ขึ้นแสดงเป็นเบอร์ของบริษัทที่เขาสมัครงานไว้ เขาสูดหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะกดรับสาย สวัสดีครับ โจรับสายด้วยความตื่นเต้น สวัสดีค่ะคุณโจ ทางเราสนใจโปรไฟล์ของคุณ อยากเชิญมาสัมภาษณ์งานในวันพรุ่งนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าสะดวกไหมคะ โจชะงักไปเล็กน้อย หัวใจของเขาเต้นแรงด้วยความตื่นเต้น ดวงตาของเขาเป็นประกายขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด เขานั่งตัวตรงก่อนจะตอบกลับด้วยเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ จริงเหรอครับ ขอบคุณมากครับ ผมสะดวกครับ ดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะส่งรายละเอียดการสัมภาษณ์ให้ทางอีเมลนะคะ แล้วพบกันพรุ่งนี้ค่ะ ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ โจตอบด้วยความรู้สึกดีใจ เมื่อโจวางสาย มือของเขาก็สั่นเล็กน้อย เพราะความตื่นเต้น เขาเงยหน้ามองขึ้นไปรอบๆห้อง ก่อนจะหันไปมองตัวเองในกระจกตรงมุมห้อง ใบหน้าที่เคยดูหม่นหมองเมื่อ2 เดือนก่อน ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความมั่นใจ เขายิ้มให้กับตัวเองและยกมือตบไหล่ตัวเองเบาๆ และพูดกับตัวเองในกระจกว่า โจ นายทำได้ นายพัฒนาตัวเองขึ้นมาแล้ว เมื่อถึงวันสัมภาษณ์ โจเดินเข้ามาในอาคารสำนักงานของบริษัทเทคโนโลยีชื่อดังแห่งหนึ่ง หัวใจของเขาเต้นระรัวอย่างควบคุมไม่ได้ มือของเขากำแน่นพร้อมแฟ้มเอกสารที่เตรียมมาอย่างดี สายตาของเขากวาดมองรอบๆ เห็นผู้สมัครคนอื่นๆ นั่งรอสัมภาษณ์เช่นกัน บางคนดูมั่นใจ บางคนดูตื่นเต้นไม่ต่างจากเขา คุณโจใช่ไหมคะ เชิญทางนี้ค่ะ เสียงเรียกจากฝ่ายบุคคลทำให้เขาสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วเดินตามเข้าไปในห้องสัมภาษณ์ ในห้องมีกรรมการ3คนนั่งอยู่ หนึ่งในนั้นเป็นหัวหน้าทีมที่เขาอาจจะต้องร่วมงานด้วย โจพยายามฝืนยิ้มและกล่าวทักทายด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง แม้ในใจจะเต็มไปด้วยความกังวล สวัสดีครับ ผมโจ ขอบคุณที่ให้โอกาสกับผมในวันนี้ครับ กรรมการพยักหน้า หนึ่งในนั้นเปิดแฟ้มเอกสารของเขา คุณโจ เราเห็นว่าคุณเพิ่งเรียนรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์โปรแกรมมาได้ไม่นาน อะไรทำให้คุณสนใจงานนี้ครับ โจเตรียมคำตอบนี้ไว้อยู่แล้ว เขาสบตากรรมการก่อนตอบด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ผมหลงใหลในเทคโนโลยีนี้มาตลอด และแม้ผมจะเริ่มต้นช้ากว่าคนอื่น แต่ผมใช้เวลา2 เดือนที่ผ่านมาเรียนรู้อย่างหนัก ฝึกวิเคราะห์โค้ด ฝึกแก้ปัญหา และทดสอบความสามารถของตัวเองมาโดยตลอด ผมเชื่อว่าทัศนคติที่ดีและความมุ่งมั่นจะทำให้ผมเติบโตได้ในสายงานนี้ครับ กรรมการอีกคนยิ้มเล็กน้อยก่อนที่จะถามต่อ สมมุติว่าคุณได้รับโจทย์วิเคราะห์โค้ดที่ซับซ้อนมาก คุณมีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง คุณจะจัดการกับมันยังไง โจหยุดคิดเพียงเสี้ยววินาที ก่อนตอบอย่างมั่นใจ ผมจะเริ่มจากการทำความเข้าใจโจทย์ก่อนครับ จากนั้นผมจะแยกปัญหาออกเป็นส่วนๆ เพื่อดูว่าส่วนไหนเป็นคอขวดของระบบ จากนั้นผมจะใช้เครื่องมือที่มีส่วนช่วยวิเคราะห์ และจัดลำดับความสำคัญของการแก้ไขก่อนหลัง ผมเชื่อว่าแนวทางที่มีโครงสร้างชัดเจน จะช่วยให้ผมแก้ปัญหาได้เร็วขึ้นครับ หัวหน้าทีมพยักหน้าอย่างพอใจ น่าสนใจ งั้นสุดท้ายอะไรที่คุณคิดว่าเป็นจุดแข็งของตัวเอง และอะไรคือจุดที่คุณอยากพัฒนาเพิ่ม จุดแข็งของผมก็คือความอดทนและการเรียนรู้เร็วครับ ผมไม่ยอมแพ้แม้เจอปัญหายากแค่ไหน ส่วนจุดที่ผมต้องพัฒนาคือการทำงานเป็นทีม ผมเคยทำงานคนเดียวมานาน และผมอยากเรียนรู้วิธีการทำงานร่วมกับผู้อื่นให้ดีขึ้นครับ กรรมการหันไปมองหน้ากันเล็กน้อย ก่อนที่หัวหน้าทีมจะพยักหน้า ขอบคุณสำหรับคำตอบครับคุณโจ คุณทำได้ดีมาก เดี๋ยวทางเราจะแจ้งผลอีกครั้งเร็วๆนี้นะครับ โจออกจากห้องสัมภาษณ์ด้วยหัวใจที่เบาลงเล็กน้อย แม้จะยังไม่รู้ผล แต่เขาภูมิใจกับตัวเองที่สามารถแสดงศักยภาพออกมาได้เต็มที่3 วันต่อมา โทรศัพท์ของเขาดังขึ้น สวัสดีค่ะคุณโจ ทางบริษัทพิจารณาแล้ว เรายินดีที่จะแจ้งให้คุณทราบว่า คุณได้งานในตำแหน่งนักวิเคราะห์โปรแกรมค่ะ ดวงตาของโจเป็นประกาย เขายิ้มกว้างอย่างไม่รู้ตัว ขอบคุณมากครับ ผมสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดครับ โจประสบความสำเร็จแล้ว เขาได้งานอย่างที่ตั้งใจ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้งานที่เขาเรียนจบมา แต่นี่อาจจะเป็นก้าวแรก ที่เขารู้แล้วว่าถ้าไม่หยุดพยายาม วันหนึ่งเขาจะไปได้ไกลกว่านี้แน่นอน จากเรื่องนี้นะคะ เราจะเห็นว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่มันคือบททดสอบของชีวิตเรา ในทุกครั้งที่เราถูกปฏิเสธ ไม่ใช่เพราะเราไม่ดีพอ แต่มันคือโอกาสให้เราได้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม อย่าหยุดพัฒนาตัวเองค่ะ เพราะวันหนึ่งประตูที่ใช่จะเปิดออกเพื่อให้เราอย่างแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้หากคุณผู้ชมมีคำถามหรืออยากแชร์ประสบการณ์ ก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ และถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ